แต่ละวันนี่หลวงพ่อจัดมา ไม่รู้ สองอาทิตย์ได้แล้วมั้งไม่แน่ใจ <laughs> ก็คุยกันได้ทุกวันเนาะเอาเรื่องโน้นบ้างเรื่องนี้บ้างมาคุยไปเรื่อยคุยไปเรื่อย แต่ถ้าเราลองสังเกตนะว่า ทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่เคยพูดเคยได้ยินเคยฟังเคยอะไรเนี่ยมันมันหมดไปแล้วมันหมดจริงๆมันไม่มีเหลือถึงว่ามันมันก็เกิดขึ้นในขณะปัจจุบันไปเนาะแล้วก็ ผ่านไปผ่านไปเนี่ยตรงนี้ดูง่ายเลยว่าเออวันก่อนพูดเรื่องนั้นพูดเรื่องนี้วันนี้พูดเรื่องนี้เรื่องนี้ แต่มันไม่มีเรื่องไหนสักเรื่องที่ค้างโดย <laughs> มันมีแต่หมดไปหมดไป แล้วก็พูดถึงความมีความหมดกัน เพราะว่าธรรมชาติมันก็เป็นอย่างนั้นแหละมีแล้วหมดมีแล้วหมดนะ สิ่งที่ไม่หมดเลยก็ต้องไม่มีนะถ้ามันไม่มีมันก็ไม่หมดแต่ถ้าสิ่งไหนมี สิ่งนั้นก็ต้องหมดนะชัวร์เลยนะ เดี๋ยวนี้หลวงพ่อตั้งหัวข้อเลยเห็นสักแต่ว่าเห็นเนาะก็มีในพระสูตรพระพายะ แต่ว่าเราเราเราเอาตรงนี้กันเลยเอากันว่าเป็นสภาพความเป็นจริงกันเลยเนาะ ในปัจจุบันเนี่ยการเห็นก็มีอยู่จริงเนาะมันปฏิเสธไม่ได้ เพราะเนี่ยพูดถึงแค่ วันนี้เนาะหลวงพ่อตื่นมาเนี่ย มันเห็นอะไรมากมายไม่รู้กี่สิบอย่างหลายพันอย่างแล้วมั้งแต่ไม่ได้นับแต่รู้แล้วกันว่าเออมันผ่านการเห็นมามากมาย แล้วก็บางเรื่องก็ จำได้แต่เกือบจำไม่ได้เลยอืมนอกจากมาพูดมาคุยแล้วก็ค่อยๆคิดแล้วก็นึกได้ว่าเห็นอะไรมาบ้างอะไรเนี่ยเนาะ แต่จริงๆมันก็ผ่านการเห็นมาหมดแล้ว แต่ทีนี้ว่าที่หลวงพ่อ ทำไมตั้งชื่อเรื่องนี้ขึ้นมาพอดีก่อนก่อนเข้ารายการนี่เนาะ หลวงพ่อก็เดินเดินเล่นไปก่อน <laughs> เดินไปเดินมาเอ้ามันผุดขึ้นมาในหัวอีกแล้วว่าฮะวันนี้ คุยเรื่องนี้ดีกว่าแต่จริงๆมันเป็นเรื่องที่จากการพูดคุยเนาะในหมู่กัลยาณมิตรเนี่ย ไอ้เรื่องเรื่องคำว่าเห็น สักแต่ว่าเห็นเนี่ย ก็ตีความกันไปต่างๆนานาเนาะ บางคนบอกว่าถ้าเห็นจะต้องไม่คิดจะต้องจะต้องไม่ปรุงแต่งนะก็ว่าไปเรื่อยตาม ตามความรู้ของตนไปเนาะ แต่ว่าถ้าเราพิจารณาดีๆเนี่ย มันเรื่องนี้มันพิสูจน์ได้ มันโดยที่ว่าการพิสูจน์เนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นสัจจะความจริงมันทนต่อการพิสูจน์ ถ้าพิสูจน์แล้วมันมันเห็นถูกต้องยังไงก็ก็ให้เป็นไปตามนั้น นะทีนี้เราเราลองมาเจาะในรายละเอียดก็ได้ว่า ว่าสภาพธรรมะเนี่ย ที่เห็นอยู่เนี่ยมันมีอยู่จริงนะเพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสัจจริงเป็นคำจริงพูดยังไงไม่เคยผิด การเห็นก็มีอยู่ จริงแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยเห็นก็ยังมีอยู่นะ แต่ทีนี้พอ คนทั่วไปก็โอเคเข้าใจบอกว่าเออเห็นมีอยู่แต่พอแยก แยกให้เป็นแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเนี่ยตรงนี้ยังยังแยกไม่ค่อยเป็น สมมติว่าหลวงพ่ออันนี้หลวงพ่อใช้ใช้สมมติว่าสมมตินะหลวงพ่อเห็นอะไรเห็นโทรศัพท์ เนี่ยเห็นโทรศัพท์ที่กำลังคุยกันอยู่นี่เนาะเห็น ทีนี้หลวงพ่อก็จะพูดในเบื้องต้นก่อนว่าการเห็นเนี่ยมีอยู่จริง แต่โทรศัพท์เนี่ยมันเป็นอีกสิ่งสิ่งหนึ่ง เป็นสิ่งถูกเห็นนะ เพราะนั้นโทรศัพท์ไม่ใช่เห็นแต่เห็นก็คือเห็นนะเห็นก็คือเห็นแต่โทรศัพท์ไม่ใช่เห็น โทรศัพท์เป็นเป็นสิ่งถูกเห็นนี่ต้องหัดแยกอย่างนี้เนาะ แล้วก็พอเรามองอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็เห็นอย่างอื่นเห็นอะไรเอาสมมติว่าเห็นตัวเองเดินอยู่นะเนี่ยตัวเองเนี่ยหลวงพ่อกำลังเดินเดินไปด้วยพูดไปด้วยนะ ไอ้ที่เดินเนี่ยก็ไม่ใช่เห็นแต่ ที่เดินเนี่ยก็เป็นสิ่งถูกเห็นนะ เห็นมันก็ต้องเป็นเห็นนะเห็นเป็นเห็นก็คือเห็นมันจะเป็นอื่นไม่ได้ เห็นจะเป็นเดินก็ไม่ได้จะเป็นรูปร่างจะเป็นรูปทรงก็ไม่ได้นะ พอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเห็นอะไรอีกสมมติว่าหลวงพ่อจะยกตัวอย่าง เห็นอะไรอ๋อเห็นข้างนอกตัวเห็นเก้าอี้ นะเก้าอี้ก็เป็นสิ่งถูกเห็น นะเก้าอี้เป็นสิ่งถูกเห็นแต่เก้าอี้ไม่ได้เป็นเห็น เห็นก็คือก็คือเห็น อ่าเห็นไหมก็ต้องต้องไล่ไปแบบนี้ ทีนี้ถ้าเราไล่ไปเยอะๆไล่ไปหลายอย่างเนี่ยนะ ก็ปรากฏว่า สิ่งที่ถูกเห็นทั้งหมดอ่ะมันไม่ใช่เห็นหรอก แต่เห็นเนี่ยมันคือมันก็ เห็นก็คือมันเป็นสภาพธรรมะที่ ทำหน้าที่เห็นอย่างเดียว ไม่ได้ทำหน้าที่อย่างอื่นนะไม่ได้ทำหน้าที่เป็นสิ่งถูกเห็น ที่หลวงพ่อพูดแบบนี้ก็เพื่ออะไรอ่ะเพื่อว่าเพื่อไถ่ถอนความเห็นผิด คือคนเราถ้าไม่ได้เรียนธรรมะเนาะถ้าไม่ได้ฟังเนี่ย ก็จะหลงผิดว่าเราเนี่ยตัวเราเนี่ยเราเนี่ยเป็นผู้เห็น นะ เราเป็นผู้เห็น ไม่ว่าจะเห็นอะไรเราเป็นผู้เห็นหมดเลยนะจะเห็น เห็น สารพัดจะเห็นแต่ มันยืนพื้นเลยคือมีตัวตนมีตัวเราเป็นผู้เห็น แต่ถ้าเรามาจำแนกแจกแจงมาแยกแยะเนี่ยปรากฏว่าการเห็นเนี่ย มันไม่มีผู้เห็น มีแต่การเห็น นะ มีแต่การเห็นแต่ผู้เห็นที่เป็นตัวเป็นตนไม่มี ตรงนี้มันเป็นความละเอียดแต่ก็น่าสนใจน่าศึกษาเพราะว่า ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้มันก็เป็นความหลงผิดนะเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นความเข้าใจผิด แล้วก็เข้าใจผิดนานจนกว่าจะเข้าใจถูกนะ เกิดมาชาตินี้เข้าใจเรื่องเห็นไม่ได้ ก็จะยึดว่า เป็นมีตัวเราเป็นผู้เห็น พอเกิดมาชาติไหนชาติหน้าชาติโน้น ยังเข้าใจผิดอยู่ ก็ยังเข้าใจว่าเราเป็นผู้เห็นอยู่ เพราะนั้นไอ้ความเป็นเราเนี่ยไอ้ความยึดมั่นถือมั่นเนี่ย ยึดถือในสภาพธรรมะเป็นตัวเป็นตนเนี่ยมันก็ข้ามภพข้ามชาติก็เรียกว่าเป็น infinity เวียนเกิดเวียนตายไม่จบก็ยังมีความเข้าใจผิด แต่ถ้าเข้าใจถูกจะรู้เลยว่าไม่มีเราเป็นผู้เห็นมีแต่การเห็นนะเพราะนั้นถามว่าการเห็นเนี่ยสภาพเห็นเนี่ย เห็นแล้วมันคิดไหมอ่ะ ก็ต้องแยกให้ออกอีกว่า ความคิดก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะความคิดไม่ใช่ไม่ใช่เห็น ความคิดก็เป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่งนะ ซึ่งอาจจะถูกเห็นได้ก็คือเมื่อคิดก็เห็น เห็นว่าคิด เพราะนั้นคิดก็ไม่ใช่เห็นเนาะ หรือว่าความการ เดี๋ยวมันคิดแล้วมันรู้สึกอ่ะสมมติว่ามีความรู้สึก เห็นอะไรแล้วมีความรู้สึกพอใจไม่พอใจความรู้สึกพอใจหรือไม่พอใจมันก็เป็นสภาพธรรมะอีกอย่างหนึ่ง ภาพอันนั้นก็ไม่ใช่เห็น แต่เห็นเนี่ยสามารถเห็นได้ว่าอ๋อมีความไม่พอใจละมีความพอใจละ เออเพราะฉะนั้นเห็นมันก็ต้องเป็นเห็นตลอดไป มันจะเป็นอื่นไม่ได้ แล้วก็พอดูดูละเอียดดีๆแล้วปรากฏว่า สภาพเห็นเนี่ยเป็นสภาพธรรมะซึ่งไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรา แล้วก็ จับไม่ได้ด้วยสภาพเห็นไม่รู้มันอยู่ตรงไหนยังไง เออแต่มันก็มีแหละถ้าไม่มีมันจะเห็นได้ยังไงเนาะ เออพอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำให้เข้าใจได้ไม่ไม่ยากแล้วว่าการเห็นเนี่ยไม่ใช่เราเห็น แต่เป็นสภาพธรรมะที่มีอยู่จริงนะ มีอยู่จริงตามธรรมชาติ เหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ที่พิสูจน์ได้ เหมือนกับว่ามัน มันเถียงไม่ขึ้นอ่ะ มันเถียงขึ้นได้ยังไงเพราะว่าการเห็นก็มีอยู่จะบอกว่าเราเป็นคนเห็น ตัวไหนอ่ะตัวเราตัวไหนเป็นคนเห็นเพราะเห็นมันก็คือ สภาพสภาพธรรม มีแค่ หนึ่งอ่ะเออมีแค่สภาพธรรมมีแค่หนึ่งคือ ทำหน้าที่เห็นอย่างเดียวไม่ไม่อาจจะทำหน้าที่ พูดได้อ่าไม่ทำไม่อาจจะทำหน้าที่คิดได้ ไม่อาจจะทำหน้าที่ให้มีความรู้สึกได้ ไม่มีไม่ได้ทำหน้าที่ทำให้เสียใจดีใจอะไรได้นะ ก็ได้แต่เห็นอย่างเดียวอันเนี้ยจึงเรียกว่าสักแต่ว่าเห็น หลวงพ่อก็พูดมาตรงนี้เดี๋ยวให้แจกแจงกันมาคุยกันยังไงเออเห็นด้วยไหมหรือไม่เห็นด้วยคุยกันเต็มที่เลยวันนี้อ่าเอาเชิญเลยเนาะ
คือเมื่อก่อนก็ทราบว่าเห็นสักว่าเห็นหมายถึงว่าเราไม่ต้องไปมีการคิดปรุงแต่งเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์ถ้าหากว่าไม่โดยทั่วไปนะคะที่ทราบมาจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าตอนนั้นได้มีโอกาสสนทนากับพระอาจารย์ก็เลยได้ทราบความหมายอีกในยะหนึ่งค่ะ
เราคุยกันเนาะว่าถ้าเห็นเนี่ยถ้าสักแต่เห็นนี้เนาะ เออ เวลาเราคุยแบบโลกโลกเนาะบอกว่าเออถ้าสักแต่เห็นจริงอ่ะมันคิดได้ไหม คำตอบก็คือว่าคิดก็ส่วนคิด แต่เห็นเนี่ยคิดไม่ได้ นึกออกไหมเห็นเนี่ยคือสภาพธรรมะที่ที่ที่ทำหน้าที่เห็นเนี่ยที่มีคุณสมบัติเห็นเนี่ยธรรมชาติเนี้ยคิดไม่ได้ นะแต่ความคิดมันเป็นอีกอ่าเป็นธรรมะอีกอันหนึ่งนะ ซึ่งทำหน้าที่คิด ธรรมชาติทำหน้าที่คิดมันก็ไม่ใช่ทำหน้าที่เออมันก็ไม่ใช่ธรรมะที่ทำหน้าที่เห็น เพราะฉะนั้นธรรมะอ่าธรรมะ ที่เห็นคิดไม่ได้เพราะฉะนั้นบางคนก็บอกว่าสักแต่เห็นก็คือไม่คิดจริงๆอ่ะเขาก็พูดถูกกันแหละเพราะว่าเห็นมันคิดได้ยังไงอ่ะเห็นก็คือเห็นแต่ความคิดมันเป็นสภาพปรุงแต่งคือเป็นอีกสิ่งหนึ่งซึ่งทำหน้าที่คิดอย่างเดียวไม่ได้ทำหน้าที่เห็นนะแล้วก็ เอาสมมติว่า เมื่อสักแต่เห็นจะโศกเศร้าเสียใจได้ไหม เอ้าก็ต้องแยกอีกว่าความโศกเศร้าเสียใจมันก็เป็นสภาพธรรมะอีกอีกสิ่งหนึ่ง ซึ่ง มันก็เป็นเป็นสภาพธรรมะที่ปรุงแต่ง แต่ไม่ใช่ทำไม่ใช่เอ่อไม่ใช่สภาพธรรมะที่ทำหน้าที่เห็น เพราะฉะนั้นเห็นก็คือไม่มีการโศกเศร้าและก็ไม่มีการเสียใจ บางคนก็พูดถูกนะแต่ว่าพอเอาลึกๆเข้าใจไม่ถูก <laughs> ประมาณนี้ อ่าเชิญเลยนะคุยกัน
เอ่อ เรียนเชิญแม่ชีมนก่อนได้เลยนะคะ
ค่ะกราบขอโอกาสพระอาจารย์สักแต่ว่าเห็น ภาวะธรรมตรงนี้ ต้อง ก็ต้องเป็นผู้ที่ ปฏิบัติภาวนามานะเราถึงจะเข้าใจคำว่าเห็นสักแต่ว่าเห็นได้ก็คือ เราต้องรู้ว่า พุทธศาสนาสอนให้เรา เข้าถึงสภาวะนี้ได้ ว่าในการที่จะเข้าไปถึงสภาวะนี้ได้ ก็ต้องมี วิธีที่จะไปให้ถึงจุดนี้ ก็แล้วแต่ว่าใครจะไปถึง ด้วยวิธีไหนหรือว่า เข้าไปถึงหรือยังอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น เห็นสักแต่ว่าเห็น ถ้าเราพูดด้วย ความรู้สึก ความคิด ก็ยัง ก็ยังเข้าไปไม่ถึงสภาวะที่แท้จริงเพราะว่า ในการที่เห็นสักแต่ว่าเห็นนี้ มันต้องเห็นมันด้วยตาตาภายในก็คือ เป็นปัญญาของจิตที่ น้อมเข้าไปเห็น ด้วยการถอดถอน ลักษณะ ภาวะสมมติ ออกไปจากจิตใจด้วยด้วยสติปัญญา ด้วยการเข้าไปเห็นถึงคำว่า พระไตรลักษณ์ก็คือเป็น เป็นอนัตตาค่ะ นะคะมันต้องเป็นสภาวะที่มัน มันเดินขึ้นไปเรื่อยๆ จนว่ามันมันไม่ยึดติดกับสภาวะอะ สภาวะอะไร ไม่มีนิมิตหมายในจิตใจของ ของบุคคลนั้นแล้วของจิตดวงนั้น จิตดวงนั้นเขาไม่มีนิมิตหมายใดที่เป็นที่ยึดแล้ว เป็น ภาวะมันก็เป็นเช่นนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ กราบนมัสการท่านมหาเทพค่ะ
ครับอ่ะ <coughs> เจริญพรนะครับโยมหนุ่ยนุ้ย พอดีอ่านหนังสือไปด้วยนะก็เลยกะว่าจะไม่แลกเปลี่ยนอะไร เพราะว่าอาจจะไม่มีสมาธิในการกำหนดหัวข้อนะครับ แต่ก็เอาสักหน่อยเนาะ <laughs> เพราะว่าอยู่กันแค่นี้เองนะครับ
ค่ะ
เห็นสักแต่ว่าเห็นนะ คนที่จะเข้าถึงคำว่าสักแต่ว่าเห็นได้เนี่ย ธรรมดาจิตเนี่ยนะครับมันก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับเนาะ การเกิดการดับแต่ละครั้งเนี่ยถ้าเกิดมันยังมีกิเลสหรือว่ายังมีโลกปนเข้าไปอยู่เนี่ย เกิดครั้งหนึ่งมันก็เห็นตามใจที่ตัวเอง มีความรู้ภูมิธรรมในประมาณนั้นแหละถ้าเกณฑ์ถ้าเห็นแบบโลกโลกนะเราก็ เห็นลูกก็นั่นคือลูกเห็นเมียก็นี่คือเมียเห็นพ่อก็นี่คือพ่อเห็นสิ่งที่ตัวเองรักที่ชอบ ถ้ามันตามรู้ไม่ทันนะครับ เห็นยังไงก็ต้องเป็นสิ่งที่เห็นตามแบบสมมุติทางโลกนะครับ จะใช้คำว่าสักแต่ว่าเห็นได้เนี่ย ผู้ที่เห็นนั่นน่ะคนที่กำหนด วิปัสสนาได้ตลอดสายขนาดนั้นน่ะจะต้องแยกนามกับรูปออกให้ได้แบบชัดเจนเลยแหละ จิตต้องมีวิปัสสนาญาณเข้าประกอบได้ทุกตลอดที่จิตเกิดจิตดับเลยนะครับ ต้องแยกให้เห็นรูปเห็นนามออกให้ชัดเจนเลย อันนี้คือรูป แล้วก็มองไปถึงเหตุแห่งรูปด้วยซ้ำไป นะครับถ้าเกิดตาไปเห็นรูปนะครับ เห็นเหตุแห่งรูปว่าเอออันนี้ก็คือธาตุสี่ แล้วก็มองน้อมลงไปถึงพระไตรลักษณ์นะครับเดี๋ยวเกิดขึ้นเดี๋ยวตั้งอยู่ก็ดับไปแล้วมันก็เกิด จิตปล่อยวาง ไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นนะครับ และจิตที่สั่งสมความคิดอย่างนี้จิตที่สั่งสมวิปัสสนาแบบนี้จนเป็นกำลังนะครับ จิตมันจะเห็นอะไรได้ที่แบบที่ว่าเห็นสักแต่ว่าเห็นได้จริงๆอ่ะ ซึ่งไอ้ตรงนี้มันต้องผ่านการฝึกมานะฝึกวิปัสสนาตลอดสายเลยแหละตลอดทั้งวันตลอดการกระทำการจะพูดการจะคิดพูดก็สักแต่ว่ามีสติแล้วก็พูดเพื่อเอาประโยชน์ แต่ไม่ได้พูดเพื่อกิเลส หรือว่าการกระทำก็แล้วแต่นะทำเพื่อประโยชน์ แต่ว่าไม่ได้ทำเพื่อมุ่งหมายให้เกิดกิเลสพอกพูนในใจตัวเองอ่ะ จิตก็เหมือนกันอ่ะเห็นจิตก็สักแต่ว่าเห็น ความสุขความทุกข์ความรักความชอบความเกลียดความไม่เกลียดความ มีอะไรกระดิกขึ้นมาในใจเนี่ยก็สักแต่ว่าเห็นนั่นนะครับต้องมองไปถึงเห็นจิตเลยนะ ถ้าคนเจริญวิปัสสนาได้ตลอดสายอ่ะ นั่นแหละครับ ถ้าเห็นรูปได้ชัดเจนอ่ะเดี๋ยวก็เห็นนามได้ชัดเจน เพราะมันประกอบกันทั้งรูปและนามอะครับ เห็นภายนอกชัดก็เห็นภายในชัด อันนี้แหละครับอาตมาก็เลยอยากจะบอกว่าประโยคแบบนี้มันเป็นเรื่องของพระ พระหรือว่านักพจน์หรือว่าฤาษีหรือว่าสายปฏิบัติที่เขาทำกันจริงๆอ่ะที่เขาจะวิปัสสนาแล้วก็มองเห็นนามรูปได้ชัดจริงๆ แล้วเกิดวิราคะ หรือว่าเกิดความเบื่อหน่ายเห็นตลอดสายว่ามันไม่น่ายึดมั่นถือมั่นอ่ะมันถึงจะปล่อยวางได้ ได้ถึงขนาดว่าเห็นก็สักแต่ว่าเห็นอ่ะ แต่ถ้ายังมีราคะอยู่นะยังมีความชอบนี่คือลูกเรานี้ลูกเราล้ม <laughs> จะยืนดูแล้วสักแต่ว่าเห็นได้ยังไงลูกเราจะตกหน้าผาอยู่แล้วเนี่ย ลูกเรากำลังเล่นอยู่ริมระเบียงริมระเบียงอย่างเงี้ย แต่ว่ายังมีความรักใคร่ในลูกเนาะ พอลูกจะตกเราก็ต้อง <laughs> จะสักแต่ว่าเห็นไม่ได้หรอก ใช่ไหมต้องแยกนะว่ามันเป็นคำพูดของใครอ่ะ ถ้าเป็นพูดของชาวบ้าน ที่ยังอยู่ในสมมุติอ่ะ <laughs> มันพูดไม่ได้อ่ะครับลูกก็คือลูกของเราอ่ะ เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราก่อนอ่ะไปป้องกันอันตรายให้เขาอย่าให้เกิดแก่เขาก่อน ไฟจะไหม้ต้องสักแต่ว่าเห็นยืนยืนดูไฟไหม้สักแต่ว่าเห็นมันไม่ได้อะครับมันต้องวิ่งไปหาน้ำไปหาเครื่องดับเพลิงมาดับ ให้มันถูกหน้าที่ก่อน แต่ส่วนว่า ถ้าเราเป็นพระอริยะเราไม่ข้องเกี่ยวด้วยเดือนแล้วเราไปอยู่ในถ้ำ หรือว่าเราเดิน วิปัสสนาตลอดสายได้จริงอ่ะเห็นผู้หญิงสวยเห็นผู้ชายสวย ก็มองไปตลอดสาย จนกระทั่งเห็นว่าอ๋อรูปนี้เกิด แล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ความรักความชอบเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดขึ้นแก่จิตเราอะโลกทั้งหมดก็อยู่ที่ใจเรานี่แหละครับ มันต้องมองวิปัสสนาไปถึงขนาดนั้นน่ะเป็นผู้ปฏิบัติกันจริงๆอ่ะ อยู่ทั้งวันอยู่ด้วยญาณวิปัสสนากันจริงๆอ่ะ เห็นโลกตามความจริงตลอดสายเลยอ่ะมันถึงจะพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเห็นสักแต่ว่าเห็น นะครับ
ก็สาธุนะ ทีนี้หลวงพ่อก็พูดในปัจจุบัน ปัจจุบันขณะ การจะวิปัสสนาก็ตามการจะสมถะก็ตามต้องเดี๋ยวนี้ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ตอนนี้เห็นรูปเห็นตัวเองได้ไหมตัวเองกำลังนั่ง กำลังขยับ กำลังหายใจกำลังอะไรก็แล้วแต่ เหล่านี้เป็นสิ่งถูกเห็นทั้งหมด แต่เห็น ไม่ใช่รูป นะเห็นไม่ใช่รูปรูปเป็นสิ่งถูกเห็นอ่า ความคิด ถ้าใครรู้จักความคิดอ๋อเวลาคิดแต่จริงๆทุกคนก็รู้จักอะนะแต่อาจจะไม่รู้ไม่เท่าทันในปัจจุบัน แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความคิดทุกคนรู้จักบางคนบอกว่าคิดมากนอนไม่หลับ <laughs> บางคนบอกโอ้คิดไม่หยุดเลย อะไรเนี่ยนี่แสดงว่าเริ่มรู้จักความคิดความคิดก็เป็นนามนะ รูปก็คือรูปก็คือส่วนกายนะ ปัจจุบันถ้าสมมติเราหลวงพ่อจะชี้ให้ดูในปัจจุบันตอนนี้นะให้รู้ตัวเองก่อนรู้ตัวเองในภาพรวม เพราะภาพรวมเนี่ยอย่างน้อยมันต้องผ่านรูปอยู่แล้วแหละเพราะว่ารูปเนี่ยมันคล้ายๆว่ามองเห็นเป็นนิมิต เป็นรูปร่างเป็นรูปทรง ไม่ต้องใช้ตาเห็นแต่ว่ามันสามารถเห็นได้ ภาษาสมมติเขาเรียกว่าเห็นได้ด้วยใจก็ได้นะไม่ใช่คิดเพราะคิดเนี่ยมันก็อีกส่วนหนึ่ง คิดเนี่ยก็เป็นนามธรรมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ตอนนี้เนี่ย ต่อให้นั่งปิดตา ก็สามารถเห็นรูปตัวเองได้ว่ามีรูปทรงแบบไหนนั่งหรือยืน ก็รู้ได้เดี๋ยวนี้ นี่เท่ากับว่าเห็นรูปนะแต่ยังเป็นรูปหยาบแต่ก็ยังพอรู้จักเลยว่าอ๋อมันเป็นรูป <laughs> มันเป็นรูปทรงสันฐานอันนี้หลวงพ่อต้องชี้แบบนี้ก่อน พอรู้จักรูปแล้วเนี่ย แล้วก็นั่งดูรูปเฉยๆอะไรสมมติว่าเดี๋ยวนี้ตอนเนี้ย นั่งดูรูปเฉยๆแล้วก็เดี๋ยวก็จะเห็นนามก็คือความคิด เดี๋ยวความคิดมันก็นั่งนั่งไปคิดไปนั่งไปคิดไป ก็จะ รู้ว่าคิดคือเห็นว่าคิด เพราะฉะนั้นรูปก็ไม่ใช่เห็นความคิดก็ไม่ใช่เห็น แต่เห็นก็เห็นอยู่ว่าอ๋อรูปก็มี ความคิดก็มีเนี่ย ทีนี้พอเป็นอย่างเงี้ยมันจะเริ่มเข้าใจละอ๋อ ทำไมเข้าใจเพราะว่าสามารถแยกระหว่างรูปกับความคิดได้ แล้วก็มีปัญญาจากมีผู้ชี้บอกว่าไอ้ที่เห็นรูปนั่นแหละก็เรียกว่ามันเป็นตัว ตัวตัวตัวเห็น อ่าพอไปรู้จักตัวเห็นแล้วว่าโอ้ ไอ้ตัวเห็นนี่มันมีลักษณะไม่เหมือนรูป มีลักษณะไม่เหมือนความคิด แล้วก็รูปกับความคิดก็ไม่มีลักษณะเหมือนกัน กลายเป็นว่าโอ้อะไรแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะ แต่เห็นเนี่ยก็ยังเห็นเรื่อยไปได้อีกว่าบางทีเห็นถึงว่า บางทีเห็นรูปบางทีเอารูปหายไป รูปดับไป ก็ยังมีการเห็นอยู่ว่าอ๋อรูปดับไปแล้ว แต่เห็นนี่แหละมันก็ยังเป็นเห็นอยู่มันจะจะเป็นดับก็ไม่ได้ เพราะว่าดับเป็นสิ่งที่ถูกเห็นว่ามันดับเนาะ เออแล้วก็เนี่ยถ้าเรารู้ปัจจุบันเนี่ยเริ่มต้นจากปัจจุบันเดี๋ยวนี้ตอนนี้เนี่ยนะแล้วก็ ศึกษาเรียนรู้ไปก็จะเข้าใจเรื่องของคำว่าเห็น เห็นเนี่ยตรงนี้แหละไอ้การที่เห็นเนี่ยมันก็สักแต่เห็นอยู่แล้วมันจะเป็นเป็นรูปไม่ได้จะเป็น เป็นนามที่คิดก็ไม่ได้ อ่าต่อมาระหว่าง ปัจจุบันเดี๋ยวนี้นะสมมติว่าตอนนี้เริ่มเริ่มเบื่อแล้วหรือว่ามีนิวรณ์มารบกวนแล้วง่วงแล้ว ความง่วงก็เป็นฝ่ายฝ่ายนามธรรมเนาะเป็นธรรมารมณ์ที่ปรากฏขึ้นมาในใจ แต่ก็เห็นได้ว่าอ๋อความง่วงมาแล้ว แต่เห็นไม่ใช่ความง่วง เห็นก็ยังเป็นเห็นอยู่เหมือนเดิมไม่แปรเปลี่ยนนะ เห็นก็ยังเหมือนเดิมหมายถึงว่าเห็นสภาพเห็นเนี่ยยังเหมือนเดิมคือทำหน้าที่เห็น ไม่ได้แปรเปลี่ยนเป็นความง่วงไม่ได้แปรเปลี่ยนเป็นความฟุ้งซ่านอย่างอื่น เพราะว่าความฟุ้งซ่านอย่างอื่นมันก็เป็นสิ่งถูกเห็น เนี่ยพอแยกแยะได้อย่างเนี้ยเนี่ยการขึ้นวิปัสสนาเนี่ยมันไม่ยากแล้วเพราะว่าเห็นตามความเป็นจริงว่า อ๋อมีความรูปนามมีความเปลี่ยนแปลงเนาะไม่เที่ยงแท้ไม่แน่นอน ก็จะเห็นความเกิดดับได้แล้วก็สามารถเข้าใจด้วยปัญญาว่าสิ่งที่เกิดดับมันก็ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์อะไรเป็นสภาพธรรมะเออเป็นสภาพธรรมะ ที่มีอยู่ต่อหน้าต่อตาเห็นได้ เนี่ยไอ้เริ่มต้นจากปัจจุบันนี้แหละมันจะพาก้าวสู่ในอนาคต ก็คือทำให้มีความชำนาญมีความเข้าใจ เออเพราะนั้นรูปแบบเมื่อเข้าใจแล้วเนี่ย มันง่ายเพราะว่าจะเดินจะนั่งจะนอนมันก็เห็นได้ใช่ไหมเห็นตัวเองเห็นรูปเห็นนามเห็นความคิดเห็นความรู้สึก เห็นความลังเลสงสัยเห็น ความแปรเปลี่ยนของสภาพธรรมะก็เห็นอยู่ เนี่ยถ้าเห็นอย่างเงี้ย ความชำนาญเนี่ยมันจะหนีไปไหนมันก็ยิ่งชำนาญยิ่งขึ้นนะ ยิ่งชำนาญก็ยิ่งแจ้งเห็นแจ้ง ก็เรียกว่าเห็นแจ้ง เห็นแจ้งก็คือเห็นทุกอย่างที่มีอยู่ในตน เห็นการเกิดเห็นการดับเห็นเห็นเห็น นี่เขาเรียกว่าเห็นแจ้งก็เรียกว่าดวงตาเห็นธรรมก็ได้ เห็นไหมเห็นเพราะฉะนั้นคำว่าเห็นเนี่ยจึงมันไม่ได้เป็นธรรมที่ เอ่อต้องเป็นอะไรนะมันได้สักแต่เห็น แต่ทีนี้เราเราแยกไม่ถูกเองอ่ะเราแยกไม่ถูก พอแยกไม่ถูกเสร็จมันก็ไปปนกับสิ่งที่ถูกเห็น แล้วก็ หลงไปเรื่อยว่าไอ้สิ่งถูกเห็นเป็นการเห็น แต่จริงเห็นมันก็คือยังเป็นเห็นวันยังค่ำอ่ะ แต่สิ่งถูกเห็นเนี่ยแปรเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นอะไร แต่เห็นเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยน เห็นเนี่ยก็เป็นหมายความว่า เอ่อ ธรรมชาติเนี่ยจะอยู่นานสักเท่าไหร่ก็ตามแต่เห็นเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น เพราะเห็นก็ย่อมเป็นเห็น นะ และที่แน่ๆคือไม่ใช่เราเห็นด้วย ถ้าบอกว่าเราเห็นแล้ว มันเป็นยังไงอะเราจริงๆมันไม่ได้มีเนาะมันเป็นแค่ความหลงผิด เป็นความหลงผิดเป็นความเข้าใจผิดนะไปเห็นสิ่งต่างๆไปเห็นสภาพธรรมะต่างๆแล้วก็ไปยึดว่า เช่นไปเห็นรูปก็ไปยึดรูปว่ารูปเป็นเราไปเห็นนามก็ไปยึดว่านามเป็นเรา แล้วก็พอเห็นอะไรก็ไปยึดเห็นว่าเราเห็น แต่แท้จริงอ่ะมันไม่มีเรามีแต่สภาพธรรมะที่เป็นของมันเช่นนั้นเอง